โอ้โหเกมนี้ผมหยิบลื่นมานะครับเพื่อที่จะมาเปิดลิงแต่ทีเนี้ยโหทีมเขาหยิบเอลโซกาลีนาคอสบอล อันนี้บอกเลยครับต้นเกมนี่ผมยับแน่เพราะว่าตัวผมแพ้ทางเยอะมากเลยนะครับโดยเฉพาะเอลโซเนี่ย โหนี่แพ้ทางจัดเลย แล้วก็เกมนี้เนี่ยแพ้ทางไม่พอนะครับดวงไม่ดีต่างหากโดดไปคิวใครก็ไม่ตายแถมตายเองด้วย ใครที่ชอบแนวเจ้าของช่องโดนกระทืบนะครับก็
I hear her voice.
ดูคลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ในเกมนี้น่าจะได้เห็นเทคนิคการฟาร์มด้วยนะครับใครที่ชอบเล่น ลินดิสกับยอนนะครับก็สามารถดูคลิปนี้ ได้เลยครับเพราะว่า
Fall into my trap.
น่าจะได้ทริคในเรื่องของการฟาร์มค่อนข้างเยอะเลยนะครับ
Now we wait.
มาถึงนี้ก็เอา skill 2นี่อัด creep ไปเลยนะครับ
We mourn as one.
พยายามไล่ creep ไปนะ
Keep an eye on our right
ขนมไปตรงเลนนะครับเขาน่าจะเข้าเลนนะ
Fall into my trap.
เอาเฮ้ยไม่เข้าเลนละมาหาผมเนี่ย โอ้บอลสอง โอ้โหบอลดับใจเย็นครับ
Yeah.
นี่ก็โหดเกิน ต้นเกมเลยดีๆมันจะยิงเบาไปไหนเนี่ยแบบเบาเบาเลยอะ เบามากเลยตอนนี้
Attack the enemy.
Now
ในเกมนี้ต้นเกมอื่นหน่อยนะครับเรียกได้ว่าต้นเกมนี่โหฟาร์มหนักมากฟาร์ม เกือบ10 นาทีอ่ะ เพราะงั้นเกมนี้อดทนกันหน่อยนะครับมีช็อตแปลกๆเยอะด้วย เลยก็พยายามลัด creep แล้วก็ยิงคนไปด้วยนะครับซึ่งจะทำให้พลังแฝงรวยทำงานนะ ตอนเกมก็ดูผมฟาร์มไปก่อนแล้วกันครับฟาร์มเยอะมากเกมนี้
Beware of the
เวลาคนเล่นยอนเล่นลินเนี่ยยังไงต้องฟาร์มให้ไวนะครับสำคัญมากถ้าฟาร์มช้านี่จบเลย
First blood!
Now we wait.
offlane ผมนี่โดน
An ally has been defeated.
ถม 3แล้วครับไม่รอดเลย คุณโอตายด้วย เอาละครับสกอร์ 0-2 แล้ว
Stay vigilant.
คือตอนนี้ตามเลนอ่ะฟอร์เรนมันชนะลิงนะครับเพราะงั้นเนี่ยนาคอสก็เลยต้องไปกดทาง offlane บ่อยๆหน่อยนะครับแต่ว่าในเลนอ่ะ เอลสูจะชนะลินดิสนะครับเพราะงั้นเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยห่วง ทางเลนนี้สักเท่าไหร่นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับให้ผมไม่ได้มีโอกาสฟาร์มไป มาตรงนี้เอามังกรครับถ้าได้มังกรเนี่ยเราก็จะเล่นง่ายขึ้นนะครับเพราะอย่างก็ late game เนี่ยได้มังกรมาเล่นง่ายครับ โอ้โหแต่ว่าตรงนี้ครับกาลีได้มังกรได้อีก
An ally has been defeated.
ไม่ไหวแล้วครับตรงนี้ผมรีบเคลียร์แล้วกัน
An enemy has been defeated.
คุณโดบินสวยครับอัดเบลด้ามได้แต่ว่าไฟตัวนั้นไม่รอดครับ
An ally has been defeated.
เดี๋ยวเรามาดูเหตุผลที่ผมไม่ไปจอยไฟนะครับ
Enemy double kill. An enemy has been defeated.
ตรงนี้เอลสูมาเอลสูเลือกแค่นี้นะ ผมได้ยิงรัวเลยนะครับ
An ally has been defeated.
ถามมันตีอีก เอลสูยังรอดอีกคิดดู
Fall into my trap.
ต้นเกมนี่ damage อนาจใจมากเลยนะครับ
Middle lane tower is under attack.
เจอเอลสูนั่งขวางนั้นผมไม่รู้จะจ่าย damage ไงนะ damage สู้ไม่ได้เลยครับยิงธรรมดาเทสู้ยังไม่ไหวเลย แต่ว่าใน fight นี้ก็มีข้อดีอย่างหนึ่งนะครับตรงที่ว่าเอลสูไม่ได้ creep เลยไปกองหนึ่งเลยนะครับ โอเคตรงนี้ถอยกันครับไม่ไหวละ เลือดโลแล้วกัน ตอนนี้ก็กด warp แล้วก็นอนพลิกตัวนะครับ เปลี่ยนท่านอน ไปมานี่บอลดัมมา <laughs> เรียบร้อยแตกเลย
You
แต่ก็ยังโอเคครับได้บอลดัมคืนมาหน่อยนึง
Have been defeated. Defeated an enemy.
และกลายไปสวย เฉย
Enemy has been defeated.
<laughs> ทีมเขาตายสองนะ แต่เสียผมไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้ผมบอกให้หยานรอหน่อยนะครับ เพราะว่าต้นเกมเนี่ย creep wave lane carry เนี่ยให้เงินเยอะมากนะ
Ninahaw Nataparan Ivalbanan.
แต่ทีเนี้ยหยานยั้งมือไม่อยู่ครับก็ skill ใส่ creep ไปจนเลือด creep เหลือน้อยนะ จนสุดท้ายปุ๊บ creep มันตีกันตายนะ <laughs> หยานก็เลยชดเชยให้ด้วยการให้เราเนี่ยเอา creep เล็กไปนะครับ
Enemy ultimate.
ลับเบอร์ก็พยายามยื้อตัวเล็กให้เราครับแต่ไม่ทัน
We mourn as one.
ส่วนมาก rank สูงเนี่ยเขาจะไม่ค่อย take lane ครับ เขาจะค่อนข้างปล่อยให้ carry ได้ creep อะไรเงี้ย
Now.
ถ้า carry ไม่เกิดก็จะเรียกได้ว่าด่าได้ตะบักเต็มคำอะไรเงี้ย <laughs> ประมาณนี้นะ ส่วนมากก็จะ tag กันมากกว่านะจะไม่ค่อยเอา creep lane ไปหมดอะไรเงี้ยนะ
Moonbeam!
เอโซที่เดินติดนะครับ
Your tower has been destroyed.
โหระเบิดยกไม่โดน
Shut down.
อ่ะตรงนี้พอไล่ได้ครับก็ไล่ยิงหน่อยแล้วกัน
I see all.
โอ้โหแล้วนี่พอใช้ ulti ปุ๊บเป่าด้ามนี่ ulti สวนเลย ดีครับมี flicker ครับ
Your power is mine.
อันตราย มากเลยฝั่งเบาด้ามอ่ะ ถ้าฝั่งผมนี่มีตายนะ
Pierce the veil!
แต่ส่วนนี้ก็สมนกไปเนี่ยโอ้โห ไม่รู้เจ้า damage ไหนไปไล่ครับและนี่กาลีกับนาคอสมาครับ โหได้แค่สวนแล้วครับ
Moonbeam!
โอ้โหไม่รอด
You have been defeated.
เรียบร้อย
Your team has destroyed a
เอาจริงมันดูลำบากนะ <laughs> ตอนนี้ก็เพิ่ง5 นาทีนะครับอย่าเพิ่งใจเสียครับก็ฟาร์มไป คลิปเรานี่เอาเลสฝั่งตรงข้ามแล้วนะครับ แล้วก็ เอาเลสฝั่งเราได้เลย
We must act swiftly.
ก็เลยรวม offlane ที่เราชนะนะครับส่วนทีมเราเลน carry ก็ทรงๆตอนนี้การเงินผมนี่เยอะกว่าเอลสูอีกนะครับเยอะกว่าเอลสูมา300นะ เพราะว่าเอลสูนี่มีช็อตหนึ่งนะครับที่เอลสูไม่ได้ creep เลยกองหนึ่งนะครับเขาเลยเงินช้ากว่า เอลสูกับกาลีนี่ต่อผมยับเลยผมก็เลยซื้อดาบดูดเลือดเล็กขึ้นมานะครับ มาดูดเลือดคืนนิดนึง ระยะ skill 2นี่จะไกลกว่าหน่อยนะครับ
Stay vigilant.
ใช้2ในการเช็คคุ้มก็ถือว่าค่อนข้างดีนะ
Now.
An ally has been defeated.
โอ้ฟอร์เรน ครับเจอบอลลัมฝั่งครับแล้วลิงทุบต่อเรียบร้อยเลย เอลโซนี่ยิงแม่นเกินต่อผมยับเลยเนี่ย แล้วคุณโอมาครับ เอาแล้วทีนี้ เฮ้ยแล้วคุณโอไปคิวเอลโซได้
Her voice.
โหเยี่ยมเลย
Team has destroyed a tower.
ต้นเกมนี่คุณโอดีแบกผมยับเลย โอดำโดนไล่ครับมีรับแดงครับ โห
Onslaught.
ทำอะไรก็ไม่ค่อยดี <laughs> flicker ไปก็ฟรีแล้วแถมเจอนาคอสไล่
Pierce the veil.
เดี๋ยวชิ้นต่อไปเราขึ้นเป็นสติงขึ้นมานะครับ เพราะว่าเราใช้รูนเลมเพจนะก็เลยต้องใช้สติงนะครับเร่งคีย์ขึ้นมาก่อน แล้วก็จะได้วิ่งไวๆด้วย
Your team has destroyed a tower.
Fall into my trap.
เกมนี้นี่ต้องขอบคุณ offlane มากเลยนะ
Shut down.
เขาไปบวกกันแถวเลน off ซะส่วนใหญ่อะผมก็เลยสบายหน่อยนะครับได้ฟาร์มหน่อย
Moonbeam!
เกมนี้เนี่ยเอลโซ kill ไป1นะครับ ตาย 3 assist 7การเงินอยู่ที่ประมาณ
We must act swiftly.
3,600 นะครับส่วนเรานี่ kill ไป1ตายไป2นะครับ assist 2การเงินอยู่ที่ 4,600 เลยนะครับต่างกัน 1,000 เลยนะ
Cleansing light!
buff แดงนี่ก็จะตายก็ไม่ตายนะครับเกมนี้เหมือนไม่ค่อยมีดวง <laughs> ดวงไม่เข้าข้างนะ และนี่ก็รถอีกคันนะครับรถนี้ก็ไม่ตายเนี่ย แต่ว่าได้เอลโซครับโหตอนนี้ damage เริ่มมาแล้ว
Enemy. An enemy has been defeated.
โดดที่แตกเลยเนี่ย ตอนนี้ลิงเกิดได้สักพักนึงแล้วนะครับผม ก็
We mourn as one.
เสียวๆนิดนึงก็เลยไล่เช็คนะ แล้วก็ดาร์ตรงนี้ติด curse นะครับ เราตีเลือดเขาลดนิดเดียวเองอันนี้ก็เลยต้องปล่อยครับเวลาใกล้หมดละ
Your moonbeam!
ลิงบนนะ
Dragon and Slayer have evolved.
ตอนนี้ก็พยายามหาที่ฟาร์มนะครับตรงไหนมีคีย์บ้างอะไรเงี้ย
Cannoneers have spawned.
มันน่าจะหมดนะครับก็เลยเอาตรงกลางนิด
Keep an eye on Abyssal Dragon. Rally!
จริงๆผมอยากได้บัมมังกรนะเพราะว่าจะทำให้เราคุมป่าได้ง่ายขึ้นนะครับ
Now we wait. I hear her voice.
Dark Slayer
โอเคครับได้ Dark Slayer ไป
Your power is mine.
มาครับตอนนี้ก็ได้ชาวออสโบแล้วนะครับก็เดี๋ยวหลังจากได้ชาวออสโบเนี่ยเราก็จะขึ้นเป็นดับแดงขึ้นมานะครับ
An enemy has been defeated.
เนี่ยแหละเคล็ดลับ
I see all.
Dark Slayer has been summoned.
วิ่งหาที่ ฟาร์มเดียวครับตัวนี้
Holy Dragon has been defeated.
Stay vigilant.
โอ้กาลี
Fall into my trap.
Your team has destroyed a tower.
อ่ะโอเคครับได้ป้อมกลางไป แล้วเขาอยู่บนนะครับ เอลโซนี่ครับโหเอลโซไม่แตก แต่กี้ถ้าหาได้ตีธรรมศาสตร์สักทีเนี่ยโหสวยนะ
Bloodbath!
อ่ะตรงนี้หมดอันตีครับก็
An ally has been defeated.
แยกมาดาเลล่านะครับ
Your team has destroyed a tower.
We mourn.
Shut down!
เงิน 7,300ตอนนี้ เบาด้าวครับโหแล้วเบาด้าวไม่มีอันตีครับไล่เลย
I see
โอ้โหแล้วลิงครับเรียบร้อย
Enemy double kill!
มันต้องมีสินะเกมที่ทำอะไรแล้วไม่ดีอ่ะทำอะไรก็ไม่ดี
Your tower has been destroyed.
โอ้โห จะได้คิวก็ไม่ได้คิวโดนกระทืบก่อน ต้องอย่างนี้
You have defeated an enemy.
โดนนาคอแตกเลย ตอนนี้ก็ผ่านไป10 นาทีแล้วนะครับ เราน่าจะต้องเฉิดฉายช่วงนั้นแหละ ถ้าช่วงนี้เราไม่เกิดนี่บอกเลยว่าเพื่อนด่าแน่
I see all.
Beware of the brush.
เวลาเจอลิงเนี่ยลิง offlane เนี่ยลินดิแก้ไม่ขาดนะลิง flicker มาทุบลินดิแตกเลยนะครับ
I hear her voice.
แต่ถ้าเป็นลิงป่าลินดิแก้ดีอยู่
Yeah.
Enemy ultimate.
โอ้ลิงนี่ไล่ทุบคุณโอยับเลย
An enemy has been defeated.
Yeah.
นาคอย ครับ
You must act swiftly.
ตอนนี้นี่เงินผมเยอะมากเลย
Fall into my trap.
นาคอยมา มีบอลดัม
Attack the enemy, Necron.
เขาได้หน้า โอ้โหแล้วกระสุนแตก <laughs> โอ้ยอะไรก็ไม่ดี <laughs> โอ้กระสุนแตกเฉย มาจับแดงมาแล้วครับ
Stay vigilant.
ไม่ลดละความพยายาม <laughs> รอเลยครับตรงนี้ โอ้ลิงมา
Pierce the veil.
โอ้แล้วนาคอยครับแล้วเจอลัมเบอร์ล้างครับโอ้โหเรียบร้อย
You have defeated an enemy.
มาครับ damage มาแล้วดวงเริ่มมาด้วย
Dark Slayer has been defeated.
Your power is mine.
เดี๋ยวขึ้น ธนูฟ้ามานี่กองจัดเลยเนี่ย ปกติเขาจะไม่ค่อยมีเซตที่ ออกมอร์นิ่งคู่กับ ดับแดงนะครับเพราะว่าราคามันแพงกันไปแต่ว่าลินเนี่ยเป็นตัวที่ฟาร์มไวมาก
An enemy has been defeated.
ถ้ากดเกมได้นะโหการเงินนี่ไหลมาเทมา
Dark Slayer has been summoned.
Now we wait.
วิ่งไวครับฟาร์มไว
An enemy has been defeated.
Attack the enemy Nexus.
ที 3-2
Enemy onslaught.
โอ้
Enemy ultimate.
โหฟอร์เรนี่เอาคา บอลเลย
We mourn as one.
ถึงเกิน
Is ready.
แล้วก็ตรงนี้เอาป้อมนะครับแล้วก็ คอยระวังลิงด้วยนะ
Your team has destroyed a tower.
โหยานี่เอาลิง
Shut down.
คาถาเลย
An ally has been defeated.
อ่ะตรงนี้เดี๋ยวตัดสูงนิดนึงครับนาคออยู่บนครับกาลีอยู่เลนล่าง ดักซ้ายกัน
Bathe in moonlight.
มาครับมอร์นิ่งมาแล้ว นาคอยครับอ้าวนาคอยเป็นฟ้าไล่เลย
The veil.
โอ้จะแดงไล่ครับเรียบร้อย มาครับตอนนี้เริ่มแรงแล้ว ใช้เวลา12 นาทีกว่าครับกว่าจะแรง
Your team has destroyed a tower.
ความล้านนะ เอาจริงมันแรงแหละแต่ว่าดวงไม่มีครับ นี่ดวงผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่เกมนี้ แต่เกมนี้ผมจะขึ้นเป็นดูดเลือดขึ้นมานะครับ เอามาแก้พวกเอลสูกาลีอะไร
Hear her voice.
เวลาโดนต่อนะครับ ลิงอยู่บนนะครับ
Fall into my trap.
วีทับเอลโซนนี่ ต้องเคลียร์ก่อนนะ
Keep an eye on Abyssal Dragon.
ลิงมาแล้วครับ นาคอสเอ้ยน่าเลยนะเอ้ยระเบิดไปแล้ว
Moonbeam!
โหโดนตามครับเรียบร้อย
Onslaught!
โอ้ มาแล้วมาแล้วดวงเริ่มมาแล้ว
Wait.
ตอนนี้คลิปหมดนะครับ เข้ากลางได้ระวังอันติ กาลีโอ้โหไม่ทันขัดเข้า
Fall into my trap.
มาเป็นชุดเลย
Now we wait.
ทีมเขาเขี่ยคลิป บ่อยมากนะ
Fall into my trap.
แต่ก็ตอนนี้ผมได้ ดูเลือดใหญ่มาแล้วนะครับ ดักนิดนึงแล้วกัน นาคอยครับโดไซครับโอ้โหเดี๋ยว
Bloodbath!
โอ้พอเกิดแล้วนี่โดดเที่ยวแตกนะ
Into twilight.
An ally has been defeated.
อันนี้คุณโอครับคุณโอเจอเอลโซโซมครับตายมุมแปลกกันเนี่ยคุณโอเลยบ่นเลยนะครับ บอกเฮ้ยช็อตนี้มันไม่ใช่แล้วอะไรเงี้ยนะ นะครับต่อตรงกลางครับ โหเลือดน้อยครับโหโดนตายแตกเลย
An enemy has been
You're in over
แม่
defeated.
your head.
พอเกิดแล้วนี่มันขี้โกงจริงนะโดดเที่ยวแตกเลยนะครับ
An ally has been defeated. Dominating.
ทีเขาตายไป4นะครับ
An enemy has been defeated.
เจอกาลี
Enemy onslaught.
โอ้โหไปถึง ใจเย็นครับใจเย็นครับ
Your team has destroyed a tower.
โอ้เกือบแตก
Infinite Slayer has appeared.
ตอนนี้ทีมก็โวยเรื่องเอลสูแฮกนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ชนกับเอลสูสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเลือดขึ้นนิดนึงครับแล้วก็รอดักนะข้อนิดนึงเผื่อเขาเอาตัวเล็กนะ โอ้ไม่เอาครับไปเข้าตรงกลาง
Stay vigilant.
มาครับตอนนี้เราก็ได้เกาะเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ เดินช้าลงเยอะเลยนะ เจอบอลตรงนี้ครับ สายยิงเลย
An enemy has been defeated.
ไล่ครับตรงนี้
On my way.
โอ้กาลีโอ้ กาลีนี่กวนผมจังเลย โอ้กาลีเอาอีกแล้วครับฟิกใส่แล้วกัน
Shut down.
เรี <laughs> ยบร้อยครับ
I see all.
แป๊บเดียวแตกเลย
Keep an eye on Slayer.
เฮ้ยดักขอต่อครับโดดสวนครับโอ้โหเรียบร้อย เอาโอเคครับตอนนี้นี่แป๊บๆนี่คิวไป10แล้วนะ
Legendary.
ไอช่วงตอน10นาทียังไม่ได้คิวเลย อาจจะเอาก็สเยอร์ครับ กาลีนี่โรยสุดทีมเลยนะครับมีลูกแก้วด้วย เฮ้ยยานบอกว่าคุณบอมทำผมหัวใจจะวาย น่าจะเป็นช็อตที่เทกับนาคอสนะครับ เทชนะด้วย
Infinite Slayer is
โหแล้วเอลโซครับชุด
Legendary!
Fall into my trap.
เจอหน้าที่โดดใส่เลยนะ
Now we wait.
ต้นเกมกลางเกมนี่มันแพ้เอลสูนะแต่ว่าพอ late game มานี่โดดใส่เอลสูเทียวแตกเลยนะครับ
Has destroyed a tower.
เกมนี้ของผมเกิด แบบเกิดมากๆเลย
An enemy has been defeated.
นาคอนี่หนีเข้าบอลแล้วโอ้โหแล้วเพื่อนเปิดได้ครับโอ้โหเรียบร้อย เอาโอเคครับจบเกมครับนี่เล่นกันคาวบอยนะ
Triple kill. Victory.
ช่วงต้นเกมกลางเกมนี่รู้สึกเหมือนโชคให้เขาข้างนะแต่พอ late game มาปุ๊บเนี่ยโอ้โหโดนใส่ทีแตกเลย <laughs> แรงจัดเลยนะครับคือฟาร์มไวมากจนถึงขั้นที่ว่า11 นาทีนี่เงิน11,000แล้วนะครับแบบฟาร์มไวจัดเลยเลนดิส คือถ้าหากเกมมันนำหน่อยๆเนี่ยโอ้โหฟาร์มไวมากเลยเกมนี้ก็อัดไว้เมื่อตอนที่สมัย80 ดาวนะครับตอนนี้ก็อยู่100 ดาวแล้วนะครับ ก็ได้มีโอกาสพากย์สักทีครับไม่รู้ว่าคลิปนี้นี่จะมีคนดูหรือเปล่านะเพราะต้นเกมนี่มันเอื่อยมาก เลยนะครับ
We are the eternal keepers
ส่วนใหญ่ผมจะหาเกมที่มันแบบมันๆหน่อย
of the lunar realm.
อะไรเงี้ย แต่ว่าไม่ค่อยมี สอนการฟาร์มในเรื่องของตัวที่เป็น hard carry อย่าง ลินดี้กับจอห์นสักเท่าไหร่นะครับเลยลองหยิบเกมนี้มาดูนะครับไม่รู้ว่าชอบกันไหมนะครับ อ่ะเกมนี้เซตไอเทมก็ประมาณนี้ครับแต่ว่าเป็นเซตที่เวอร์ไปหน่อยนะเพราะว่าของราคาแพงทั้งเลยนะครับ ก็ถ้าหากมีโอกาสนะครับก็ลองเล่นMorning Star กับดาบแดงดูนะครับเพราะว่าลินดิสมันรวยอยู่แล้ว ถ้าหาจังหวะหาตังค์ดีๆเนี่ยแป๊บเดียวก็ได้ของขนาดนี้แล้วครับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow!